สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยนะทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับวันนี้มาแนะนำสูตรตามคำขอนะครับท่านสมาชิก หลายๆท่าน แนะนำบอกว่าอยากจะ ให้คำนวณเลข เด่นล่างหรือว่าวิ่งล่าง นะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณให้ สูตรสัก สองสาม สูตรนะมาเทียบกันดูตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจจับคู่ชุด นะครับเด่นล่างนะครับมาวิเคราะห์กัน ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคน นะครับ ก็ มาว่ากันเลยนะ สำหรับ เด่นล่าง ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความ มาดูสูตร ระยะยาวของเราก่อนนะครับอ่า อ่า หลายท่านคงจะจำได้วิธีการคำนวณแต่หลายหลายท่านอาจจะ ยังลืมไปแล้วนะหรือบางคนก็ยังไม่จดสูตรก็สูตรนี้นะ นี่ ได้ตัวเลขไม่มีคงที่นะ หนึ่ง สาม ห้า คิดสามตัวเด่นสามตัวก่อนนะครับเพราะว่าสูตรระยะยาวเรา ก็บอกไปแล้วนะวิธีการคำนวณ แบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าตัวท้ายเนี่ย ถ้าย้อนหลังกันไปเนี่ย คือเด่นระยะยาวสี่ตัว แต่ว่าถ้านับจาก หนึ่ง สาม ห้าเนี่ยเป็นสูตรคี่นะครับคู่คี่นะถ้าได้คู่ก็คู่ได้เลขคี่ก็คือเลขคี่หมดเลยนะ อ่า เราจะเน้นที่สามตัวหน้านี้ อ่าเป็นสูตรเริ่มต้นถ้าเขาเริ่มต้นเข้าสามตัวหน้านี้คือ อ่า ตั้งแต่ เริ่มต้นที่ออกห้า หกมานะ ก็ไล่มานะครับอันนี้ แอดทำเผื่อไว้ให้เป็นสูตร ระยะยาวแค่นั้นเองนะ แต่ว่า ตอนนี้เขาเดินอยู่ที่สามตัวหน้านี้ งวดนี้คำนวณได้เก้าหนึ่งสามนะเก้าหนึ่งสาม สิบหกสิงหาคม ถ้า สี่ตัวจะเป็นงวดที่สี่สิบสองนะ แต่ถ้าสามตัวจะงวดที่สามสิบสามอ่า เก้าหนึ่งสามเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าสามตัวนี้ให้เน้นไปสามตัวหน้านี้ นะครับ ทีนี้มาดู สูตรระยะสั้นประมาณ สิบแปด สิบเก้างวดนะ สูตรระยะสั้น ก็ อ่า ประมาณนี้ สูตรก็เดิน ดีพอสมควรนะ สิบแปด สิบเก้า งวดนะครับวิธีการคำนวณ ตรงนี้ เป็นหลักหมื่นนะ หลัก หลักสิบนะหมื่นบวกสิบสองครั้งสิบบนนะ แล้วก็หลักหน่วยล่างสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ อ่าก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มเท่ากับงวดแรกได้สี่บวกไปหนึ่งเป็นห้า ผลคำนวณได้สี่กับห้าผลรางวัลออกห้าเจ็ด นะ ก็ เลขห้าก็ มา หลัก สิบล่างนะครับแต่ว่าเป็นเด่นล่างนะ งวดที่สองคำนวณได้สอง สามผลรางวัลออกแปด สอง นะครับก็เข้า ห้าเข้าสอง อ่าดูดูไทม์ไลน์เขาด้วยนะ งวดที่งวดที่สามคำนวณได้สอง สามออกแปด สามนะ อ่างวดที่สี่คำนวณได้สอง สามออก สาม หก งวดที่ห้าคำนวณได้สอง สามออกเก้า สอง ก็มาเลขสอง อ่า งวดที่หก ศูนย์ หนึ่งนะออกสาม ศูนย์ ก็มาเลขศูนย์งวดที่เจ็ด หก เจ็ด ออกห้า เจ็ด คำนวณได้ เข้าเลข เจ็ด งวดที่แปดคำนวณได้เจ็ด แปดนะออกศูนย์ เจ็ด อ่า งวดที่เก้าคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งออกศูนย์ สาม มาเลขศูนย์ งวดที่สิบ งวดที่สิบคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งออกหนึ่ง ศูนย์มาสองตัวเลยงวดนี้ มาสองตัวเลย มาสองตัวอ่า เป็นที่น่าสนใจสี่ ห้างวดต่อมาคำนวณได้สี่ ห้าออกห้า แปดเข้าเลขห้า งวดที่สิบสองคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งออกศูนย์ เก้า มาเลขศูนย์ งวดที่สิบสามคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งออกศูนย์ หก เข้าเลขศูนย์งวดที่สิบสี่คำนวณได้เก้า ศูนย์ออกศูนย์ สองมาเลขศูนย์ งวดที่สิบสองคำนวณได้หนึ่ง สองออก งวดที่สิบห้าคำนวณได้หนึ่ง สอง ออกหกเอ่อออกเก้า สองนะครับ ก็มาเลขสอง งวดที่สิบหกคำนวณได้หก เจ็ดออกหก หนึ่ง มาเลขหก งวดที่สิบ เจ็ดคำนวณได้สี่ ห้าออกห้า สาม นะ มาเลขห้า งวดที่ผ่านมาได้สี่ ห้านะครับออกหนึ่ง สี่เนาะ ออกหนึ่ง สี่ ก็มาเลขสี่ งวดนี้นะครับ คำนวณได้สาม สี่นะครับ อ่า น่าสนใจไหม สาม สี่ สี่จะมาอีกไหม หรือถ้าสี่ไม่มาก็เล็งไปที่เลขสามเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเทียบชนกับสูตรนี้ระยะยาว เขาจะชนอยู่ที่ เลขสาม เนาะ ถ้าเทียบชนตัวชนนะเป็นเลขสาม นะครับ น่าสนใจคือเลขสาม อ่า ทีนี้ ยังไม่พอแค่นี้ งวดที่ผ่านมา ให้ดู งวดที่ผ่านมาเขา ชนสี่ นะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนเลขสี่ มาสี่ ชนเลขห้ามาห้า ชนเลขเจ็ดไม่มามาตกไขว้ ชนที่สองมาสอง ชนศูนย์มาศูนย์ชนศูนย์มาศูนย์ชนศูนย์มาศูนย์ชน ไม่ชน อ่าชนสี่ไม่มามาตกไขว้ ชนศูนย์มาศูนย์ ชนหนึ่งไม่มามาตกไขว้ ชนเจ็ดมาเจ็ดชนเจ็ดมาเจ็ดชนศูนย์มาศูนย์ชนสองมาสอง ไม่ชนมาตกไขว้ ชนสองมาตกไขว้ นะชนสองก็มาตกไขว้อีก อันนี้ชนสองมาชนห้ามาเพราะฉะนั้น ตัวชนก็ไม่ สำคัญว่าจะมาเสมอไป นะครับแต่ว่า พักหลังเนี้ย สามครั้งนี้เขาตัวชนเข้ามานะสองครั้งเขาตัวชนเข้ามาจะต่อไหม นะครับประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูอีกสองสูตร สองสูตรนี้แอดยัง อ่าพอดีเล่มเล่มที่ทำแบบนี้ อ่าไม่ได้เอามาเนาะวางไว้ ในน่าจะอยู่ในรถแอดก็ เอามาให้ดู แบบนี้ก่อน นะ เดินพอๆกันกับสูตรนี้นะดูแล้วจะลายตานิดนึงเดี๋ยว เดินพอๆกันกับสูตรสูตรนี้นะ สิบแปด สิบเก้า สิบเก้างวดยี่สิบงวดนี่แหละนะ อ่า มาดูวิธีการคำนวณ พอๆกันเป็นเด่นล่างนะครับเด่นล่างสิบเก้างวดยี่สิบงวด พอๆกันแต่ว่าสูตรสองสูตรนี้เป็นตัวเลขสามตัวเด่นสามตัวมา จับคู่กันเนาะ วิธีการคำนวณนะตามนี้เลยนี่ นี่นะครับบวกห้าคงที่ได้สาม สี่ ห้านะ งวดนี้นะ เด่นล่าง สูตรที่สองนี้ อ่าตามนี้เลยวิธีการคำนวณตามขีดนี้ บวกหนึ่งคงที่ได้แปด เก้า สอง เพราะฉะนั้นจับคู่เลยเพราะว่าตัวชน ไม่มีนะสอง สองสูตรนี้ไม่ไม่ชนกันจับ เด่นล่าง ไว้ตรงนี้เลยจับคู่สองตัวล่าง นะครับไม่ปักหลักนะ ได้สาม แปด สาม เก้า สาม สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สอง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า สอง น่าสนใจเมื่อสักครู่ นะสาม สี่ชนที่เลขสามแล้วก็เล็งที่มีเลขสามแถวหน้าแถวแรกเลย นะ สาม แปด สาม เก้า สาม สอง อ่า น่าสนใจนะครับนี่ ขีดเส้นใต้ให้เลย สาม แปด สาม เก้า สาม สอง ทีนี้ถ้าเทียบกับ เด่นล่าง ก่อนหน้านี้ มีเลขตัวไหนชนบ้าง นะครับ ชนอยู่ที่ ชุดเดียวนะ ชนอยู่ที่ชุดเดียว คือสอง สาม สาม สอง นี่ นี่นี่ น่าสนใจเลยไหม น่าสนใจนะ อ่าจะมาหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่ามันน่าสนใจคือมันชน ชนปังๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ ทีนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ สูตรสิบ หน่วยล่างตรงๆของเรามาดูกันก่อนในคลิปก่อนหน้านี้นะ หลักสิบทั้งหมดทั้งมวลชนที่เลขสองน่าสนใจไหม สมมุติว่าถ้าสองเข้ามา จะเป็นสองสาม ถ้าหลักหน่วยสเปะสปะอย่างนี้สูตรระยะยาวนี้อาจจะพลาดก็ได้ อ่าพลาดไปหลักสิบก็ได้ แต่เป็นหลักหน่วยนะถ้าสูตรนี้พลาดแต่ว่า สูตรนี้จะเข้าสามเข้าสามนี่เข้าสาม นะสูตรนี้ก็เข้าสามได้นะครับชนอยู่ที่สี่สูตรนะ อ่า ชนอยู่ที่สี่สูตร เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ไม่แมทกันนะหลักหน่วยงวดนี้งวดที่แล้วหลักหน่วยชนสี่หมดเลย นะครับงวดนี้ กลายเป็นหลักสิบชนสองหมดเลยนะอาจจะมาก็ได้ เป็นไปได้หมด นะ ทีนี้ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ แอดยังไม่ได้จับตรงๆให้ แต่คาดว่ามัน มีตัวชนสวยๆแล้วล่ะ นะ หลักสิบล่าง เดินยี่สิบงวดแล้วผ่านไปแล้วนะสูตรนี้นะ หลักหน่วยก็เดินยี่สิบงวดแล้วผ่านไปแล้วตัวเลขแค่สี่ตัวนะน่าสนใจคือเลขสี่ตัว นะครับจับชุดได้หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ดูเห็นตัวชนแล้วใช่ไหม ชนตัวนี้เลย ถ้าจับตรงๆก็จะเป็นสอง สาม ในชุดนี้ อ่า แล้วก็เขาชนอยู่ที่สอง สามกับ อ่า ห้า แปดนะถ้าเป็นเฉพาะสูตรนี้นะแต่ว่าที่ผ่านมา เราจับแล้วเนี่ยห้า แปด ห้า แปดนี่เขา เขาก็ไม่ชนแต่ชนเฉพาะตรงนี้นะ ชนเฉพาะตรงนี้ก็ใครจะกันก็กันได้ นี่ แต่เราเมื่อสักครู่เราคัดไว้เหลือแค่สามแถวนี้ พอคัดเน้นๆก็เหลือตัวเดียวตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ตกไปแค่นั้นเอง นะ สรุปก็คือ เน้นถ้าจะคัดเน้นนำไปใช้งานก็คือ งวดนี้นะครับ สิบหก สิงหาคม หกห้านะ สองตัวล่างเน้นก็คือ สอง สาม นะครับ นะ จะมาไหมก็ติดตามกันรอลุ้นกันนะครับสอง สามน่าสนใจมาก สิบหกสิงหาคมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ สองตัวล่างนะคัดเน้นนะส่วนตัวกันตัวรอง ใครจะนำไปใช้งานก็ ก็ให้เน้นไปที่ ชุดนี้นะครับ อ่า จับไว้ตรงนี้เลย ตัวกันตัวรองอาจจะมาตัวกลับก็ได้นะตรงนี้นะอาจจะเป็นสอง หนึ่งก็ได้ที่แอด อันนี้คือตัวตัวรองนะครับ ตัวกัน ตัวรองตัวกัน แล้วก็นี่ตัวเน้น ตัวนี้เน้นสอง สามตรงๆสรุปหกชุดนี้น่าสนใจมากที่สุดคือสอง สาม ตัวกันตัวรอง นะ อ่าคิดว่าไม่น่าเบิ้ลน่าหาม นะ และใครชอบสี่ตามสอง สี่ แต่แอด ไม่ไม่ไม่ชื่นชอบเท่าไหร่ นะ อ่า แอดก็ สรุปว่า ฟันไปที่ สอง สามนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะร่ำรวยกันทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่ง สูตรที่เราคำนวณนะครับจะมาตามที่เราวิเคราะห์นะครับอขอให้ สมดังตั้งใจทุกคนสวัสดีครับ